โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น PAT 1 เดือนมีนาคมปี 64 นะคะ ถึงแม้ว่าสมาชิกในชมรมจะสามารถว่ายน้ำได้ทุกท่าของการว่ายน้ำ แต่สมาชิกแต่ละคนก็จะมีท่าว่ายน้ำที่ตนเองถนัดแตกต่างกันไปนะคะ โดยจะมีท่ากรรเชียง คนที่ถนัดก็คือแก้ม ส่วนท่ากบก็จะมีข้าวและคิม ท่าผีเสื้อก็จะมีเงาะกับเจด ส่วนท่าฟรีสไตล์นะคะ ก็จะมีแก้มเงาะเจดแล้วก็ฉัด เขาถามว่าถ้าชมรมว่ายน้ำนี้ต้องการจัดสมาชิกของชมรม 4 คน เพื่อเป็นทีมเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสม โดยที่แต่ละคนจะได้ว่ายน้ำในท่าที่ตนเองถนัด ดังนั้นเนี่ยจะมีกี่วิธีนะคะที่สามารถ จัดสมาชิกเพื่อแข่งขันว่ายน้ำในแบบผลัดผสมที่แตกต่างกันได้บ้างนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มแยกกันเลยนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 4 ท่าใช่ไหมคะ ก็จะมีท่ากรรเชียง แล้วก็ท่ากบ ท่าผีเสื้อ แล้วก็ท่าฟรีสไตล์นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูนะคะว่าจะมีกี่คนที่ถนัดในท่าไหนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันแรกเลยเนี่ยท่ากรรเชียงก็จะมีแก้มนะคะ มีแก้มแล้ว 1 คน ส่วนท่ากบนะคะก็จะมี 2 คนก็คือข้าวกับคิมใช่ไหมคะ ต่อไปท่าผีเสื้อก็จะมี 2 คนเหมือนกันก็คือเงาะกับเจด แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาในท่าฟรีสไตล์นะคะทุกคน เพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีสมาชิกทั้งหมด 4 คนที่สามารถว่ายในท่านี้ได้ก็จริง แต่ว่าอย่างคนแรกนะคะ แก้มเนี่ยเราจะเอาเขาไปว่ายไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาถูกล็อกไว้ในท่ากรรเชียงแล้วนะคะ ต่อไปเงาะกับเจดเนี่ย 2 คนนี้นะคะ คือมันจะมีปัญหาเพราะว่า เขาอยู่ในท่าผีเสื้อด้วย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเลือกคนใดคนหนึ่งที่ จะว่ายท่าผีเสื้อ 1 คน จะว่ายท่าฟรีสไตล์ 1 คน เพราะฉะนั้นเราก็จะคิด 2 คนนี้เป็นแค่ 1 คนเท่านั้นนะคะ ต่อไปฉัดนะคะ ฉัดก็ได้แหละอ่ะได้แน่ๆ ก็จะเป็น 1 คนเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในท่าฟรีสไตล์เราจะคิดรวมเป็น 2 คน เพราะว่าไม่เงาะก็เจดละ 1 แล้วก็ฉัดอีก 1 ก็จะเป็น 2 คน ทีนี้เนี่ยมันจะมี ที่เราเคยเรียนกันมานะคะ ก็คือกฎ แยกขั้นตอนจะใช้กฎการคูณ ส่วนแยกกรณีเราจะใช้กฎการบวก ดังนั้นเนี่ยในอันนี้นะคะเราก็จะใช้กฎการคูณนั่นเองค่ะทุกคน ก็จะเป็น 1 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 คำตอบก็ออกมาเป็น 8 นะคะ ดังนั้น คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นั่นเองค่ะ 8 วิธีแค่นี้เองค่ะ